สวัสดีครับผมหน่อย ครับผมหน่อยไหนพูดก่อนแล้วพูดก่อนแล้ว พูดก่อนแล้วพูดก่อน พูดก่อนแล้ว อะแม่วงเดือนเรียกแล้ว ไม่ได้เรียกหนูนะคะนู่นนะคะแม่วงเดือนกับบุญมีนะ แม่บุญเดือนแม่วงเดือนกับบุญมีนะคะคุณแม่ บุญมีบุญมีสวัสดีครับก่อนลูกเร็ว ออกมาเล่นแล้วคนเก่งเร็ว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  นั่นนะคะบุญมี อันนี้พี่บุญเหลือ อันนู้นน้องบุญมีนะคะคุณแม่ เพิ่มเติม นะคะแม่ลูกอ่อนหิวแล้ว เพิ่มเติมหญ้าผลไม้ให้แม่ลูกอ่อนได้นะคะ จ้าหน่อยจ้าหน่อย อุ๊ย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  สวัสดีนะคะคุณแม่จ๋าบุญเหลือจะ โค่นต้นไม้แล้ว เพิ่มเติมได้นะคะแม่จ๋า วงเดือนเย่กราบขอบพระคุณค่ะแม่บี จ้าแม่วงเดือนเรียกแล้ว แม่วงเดือนบอกว่าให้หนูกินด้วย ซื้อแบบไหนคะถ้าอ๋อคุณแม่จ๋า ผมลืมเหลือโพดสองแก้วคุณแม่ทักมาแอปเขียวด้านบนจ้ะแม่ เราก็จะแจ้งรายละเอียดคุณแม่นะคะคุณแม่จ้าลูก ยังไม่เคยสั่งอ๋อคุณแม่ทักมาใน เขาเรียกว่าในไลน์ <laughs> ขออนุญาตแอบพูด <laughs> นั่นแหละแม่ไอดีด้านบน แม่ทักมาเราก็จะแจ้งรายละเอียดนะคะคุณแม่เราก็คุณแม่อยากจะป้อนเชือกไหนเราก็ส่งตามที่คุณแม่ออเดอร์เนาะ บุญเหลือเหมือนหน้าบวมใช่ไหม ถ้าโลกเดี๋ยวบุญเหลือเพิ่มโพด2แก้ว2บุญมีก็โพด2แก้ว2ย่า30 สรุปว่า
เพิ่มอีก 30
เดี๋ยวฟังบุญเหลือเพิ่มโพด2แก้ว 2บุญมีย่า30โพด2แก้ว2เข้าใจยัง
โพด2แก้ว 2 มันจะเป็นอย่างละ4
อย่างละ4ย่า30คุณแม่ทักมาได้เลยนะคะคุณแม่ เราจะแจ้งรายละเอียดนะคะเนี่ยน้องโดนผึ้งต่อยนะเมื่อวาน น้องควานอยู่โรงพยาบาลน้องควานอยู่โรงพยาบาลนะคะคุณแม่ เหลือครับผมโทรศัพท์ลงไม่ได้แบตมันจะหมด ไม่งั้นให้คุณแม่ดูใกล้ๆนะคะ บุญเหลือ โอ้ยแม่วงเดือนเรียกเลยแม่ลูกอ่อนหิวหิว หนูนะคะแม่ลูกอ่อนอยู่ทางนู้นนะคะบุญมีกับแม่วงเดือน พ่อควานก็โดนใช่น้องควานโดนหนักนะตอนนี้อยู่โรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อวานไม่มีใครไปเยี่ยมเลยพ่อก็โดนเห็นไหมเมื่อเช้าเขาพอเห็นหน้าเขาแล้วแบบ ก็อดหัวเราะไม่ได้เนาะหน้าเขาปูด น้องสินคนที่ขี่ช้างอ่ะ อยู่โรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อเช้าทะโลแวะไปเยี่ยม ตอนเย็นว่าถ้ามีเวลาตอนเย็นว่าจะแวะไปเยี่ยมน้องอยู่นะ แต่อาจจะมืดหน่อย ไม่มีใครไปเฝ้าเลยพ่อก็ไม่ได้ไปพ่อก็หน้าบวมตาปูดเห็นไหมเมื่อเช้าเจอหน้าบุญเหลือที่ไรแล้วอดหัวเราะไม่ได้เลย แพ้เหรอ แพ้ค่ะคุณแม่เพราะว่ามันต่อยเยอะ ต่อยเยอะ บุญมีบุญมีสวัสดีครับผมขอบคุณครับแม่บีก่อนแล้ว ครับแม่เรียกอะไรเลยแม่ลูกอ่อนนะคะแม่ลูกอ่อน เนี่ยนะคะคุณแม่ ตอบแอปเขียวก่อนนะ จะมีติ้ง จ้าคุณแม่นะคะเดี๋ยวตอบแม่ก่อนนะ สวัสดีเลย หมอด่าค่ะเขาใช้ตาแค่อายุ11เขาใช้ตาแค่อายุ11หรอ อ๋อ แต่เราโยนหญ้าให้แม่ลูกอ่อนหน่อยนะ แม่จ๋าฝากน้องไดมอนด์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราผ่านน้องไดมอนด์ จะไปบ้านน้องใบบุญ น้องไดมอนด์ฝากน้องทูนหัวด้วยนะคะ สวัสดีนะคะเพิ่มเติมได้เด้อคุณพ่อคุณแม่ เหลือ ใช่จ้ะคุณแม่อยู่บ้านตากลางบ้านหนองบัว ใกล้ๆตากลางนี่แหละจ้ะแม่ เรากดได้หน่อย